สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่ง วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเรื่องกาแล็กซี่ เพื่อนๆม.6 น่าจะกำลังเรียนเรื่องนี้อยู่แน่นอน หรือน้องๆม.5 ที่กำลังจะขึ้นม.6 น่าจะต้องเจอเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ
จากแผนผังเรื่องกาแล็กซี่ที่พวกเราทำมานั้น เพื่อนๆรู้จักรูปเหล่านี้หรือเปล่าคะ ถ้าไม่รู้จักไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเรื่องกาแล็กซี่ไปพร้อมๆกับวิดีโอนี้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เราไปลุยกันเลยค่ะ
ประเภทของกาแล็กซี่แบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. กาแล็กซี่มีรูปร่างซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นประเภทใหญ่ๆได้ 3 ประเภท ได้แก่ 1. กาแล็กซี่รีมีรูปร่างคล้ายทรงกลมแต่มีลักษณะแบนตรงกลางเล็กน้อย และมีปลายเรียวประกอบไปด้วยดวงดาวที่มีอายุมากมีมวลน้อย 2. กาแล็กซี่กังหันแบ่งแยกย่อยออกได้เป็น 2 ประเภท คือ กาแล็กซี่กังหันแบบธรรมดา ลักษณะแบนตรงกลางเล็กน้อยและมีปลายเรียว กาแล็กซี่กังหันแบบมีคาน มีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ 3. กาแล็กซี่ซีเลนแบ่งแยกย่อยได้เป็น 2 ประเภท คือ กาแล็กซี่เลนแบบมีคาน จะมีโครงสร้างคล้ายคานพาดผ่านกลางกาแล็กซี่ กาแล็กซี่เลนแบบไม่มีคาน จะไม่มีโครงสร้างที่เป็นแถบพาดผ่านกลางกาแล็กซี่
2. กาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบ ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. LM Galaxy เป็นกาแล็กซี่ที่เกิดขึ้นให้เห็นได้บ่อยในบรรดากาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบ สามารถแสดงให้เห็นร่องรอยของกาแล็กซี่ที่เป็นเกลียวแขนได้ 2. LO Galaxy เป็นกาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบที่เกิดขึ้นแบบสุ่มอย่างสมบูรณ์ จักรวาลของเรามีกาแล็กซี่ประเภทนี้อยู่ประมาณ 20% ของกาแล็กซี่ไม่มีรูปแบบทั้งหมด
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมวิดีโอนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สาระอะไรกลับบ้านเลยก็ตามนะคะ แต่ต้องขอขอบคุณที่มารับชมวิดีโอของกลุ่มพวกเรา ขอขอบคุณค่ะ